เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่ในพบเกม State of Decay นะผม จู่ๆผมก็วาร์ปมาที่บ้านครับผม <laughs> โอ้โห เพราะว่า รถผมก็อยู่ตรงเนี้ย โอ้ my god คือผมวาร์ปมาที่นี่เพราะว่าผมออกเกมนะผมแล้วก็จู่ๆตัวละครผมก็วาร์ปมาที่นี่เพราะว่าซอมบี้ตีบ้าน ผมอยากจะบอกว่า
How fun, a Zed megaphone.
อะไรกันครับเนี่ย มีเปโลอยู่แถวนี้ ซอมบี้ตีบ้านครับ เดี๋ยวนะผมต้องไปเอาระเบิดไประเบิด เดี๋ยวโอ้ยหูแตก ระเบิดอยู่ไหนวะ ระเบิด ถามนะสุดท้าย มาเนี่ย
Fire in the hole! Last one left.
โอเคได้ปะ
Damn it.
ได้ปะ
Last one.
โอเค7ตัว แต่โอ้โหแต่ก็นัดอยู่นู่นเดี๋ยวมันทุบเพื่อนผม แล้วผมทำ อะไรกันวะ
Need to quiet down. We're drawing way too much attention.
เร็วๆออกมาไปยืนทำบ้าอะไรเลย
I'm sick and getting sicker.
แล้วมีคนติดเชื้ออีก
Maybe time to see the
โอ้ my god เดี๋ยวนะ ใครก็ติดเชื้อวะเนี่ย ผมเปลี่ยนตัวก่อน คนนี้ โอ้ตาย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  อะไรกันเนี่ยโอ้ย ไปอัดกันในมุมเนี่ย <laughs> มาถึงก็เดือดเลยครับผม ยัดยาก่อนแป๊บ โอ้ย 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 เป็นไงบ้าง เพื่อนจะไม่รอดแล้วเนี่ยเร็วเร็วเข้า มัวแต่ลีลานานจัด คนนี้เป็นไงวะ
I'd buy everybody a drink if there were any fucking bars left.
เอา กระสุนหมด เดี๋ยวผมดูคนอื่นก่อน ผู้หญิงคนนี้สภาพแบบเหนื่อยมาก ง่วงนอนมากๆ เดี๋ยว พี่จัง ยิงอะไรเนี่ย
I got an idea that might help us out.
โอ้โห เดี๋ยวนะผมมีระเบิด
Uh-huh.
มี เอฟโฟ4แป๊บนึงก็มึง อย่าพึ่งโอ้โหแล้วแบบมีคนติดเชื้ออีก ใครวะเนี่ย โอ้ยแล้วไป
I'm okay with saving people, but do they all have to live here?
ยืน ที่ติดเชื้อทำไมเนี่ย โอ้ยอะไร
Who's your daddy?
ไปเพื่อน ยัดยาแป๊บ แต่ละคน ไปยืนอยู่ริมกำแพง ไม่ยอมยิง อ่ะเสร็จแล้วเอ้า มีระเบิดปะระเบิดไฟ ไม่มีระเบิดแฮะระเบิดไฟใช้ได้ป่าวะ น่าจะโดนเก็บกันไปหมดแล้วมั้ง เรียบร้อย ไม่เหลือ แต่ก็มีคนบาดเจ็บอยู่นะ แล้วคนนี้เป็นไงบ้าง โอเค คนนี้เป็นนี่ละ ผมสามารถตั้งเขาเป็น ฮีโร่ได้ครับผม ก็คือ เดี๋ยวนะ ผมตั้งเขาเป็นฮีโร่ก็คือผู้หญิงคนนี้ พอตั้งปุ๊บเราก็สามารถอัปเกรดได้ผมสามารถบิว นี่อัปเกรดได้นะผม เอ้ยอันนี้เป็น sheriff นี่หว่านี่ผมจะอัพอันนี้ สีนี้แหละ <laughs> เราได้อัปเกรดที่นี่สักทีหนึ่ง
I miss all the naps I refused to take as a kid.
โหแต่ว่า เหล็กเราเหลือ2อ่ะ แย่แน่ๆผมบอกเลย รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอ๋อนี่ แป๊บเขาให้ ไม่มีปัญหาครับผม ถ้าเหล็กหมดเราก็โทร
Who out there wants to do a little horse trading?
หา <laughs> คนที่เขาต้องการ โอเคเรียบร้อยแล้ว เราจะปั่นคนไหนดีเดี๋ยวผมขอดูก่อน มีคนไหนให้ปั่นบ้าง คนที่น่าสนใจนะ เขาเป็น trader คนนี้เป็น trader เหมือนกัน builder warlord โอเคผมอยากปั่น warlord ป่ะ จัดมาเลย โอเคผมเอาคนนี้มานะครับผม เดี๋ยวดูดิ ว่ามี quest อะไรบ้าง โอ้โหบานเลย งั้นผมไปทำอันนี้ก่อนแล้วกัน มันเป็น quest ที่จะใกล้ที่สุดแล้วผมว่า ประมาณนี้ เอาคันนี้ไปเลย เราต้องเดินทางไกลอ่ะผมบอกเลยว่า ค่อนข้างไกลอยู่ โอ้รถคันนี้ควันขึ้นแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรทั้งมัน เราใช้ได้อยู่เพียงแค่ว่าเราไม่ชนก็พอ มาถึงแล้ว มาเลย เดี๋ยวขอเก็บซอมบี้กันหุยโอ้โหของลอยได้ โอ้โหลอยได้จังงั้น ไม่เป็นไร ไหนไปดูสิ
Hey, you're good people. Come on in.
โอ้โห
Damn.
เป็นเจ้าบ้านทำไมไม่เปิดประตูให้ เนี่ย
Good to see ya. Catch you in a bit.
ต้องการอะไร
Cheeto.
ต้องการยาแล้ว
See ya.
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ทำไมต้องการยาอะไรขนาดนั้น ไม่ทำและ ไปอันนี้ดีกว่า อันนี้ต้องการ โอเคมันต้องการ ยาที่แบบอันนี้ซอมบี้นะ โอ้โห ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย ทำไม เราไม่มียาให้เขา เรามาเสี่ยงทำลายบ้านแดงดีกว่าครับ เพื่อนๆมา
That plague heart can't be far away. I think I smell it.
เรามาทำลายบ้านแดงดีกว่า เฮ้ยเปโล โอเค ยิงละ ยังไงยังไง โอ้โห ต้องกระแทก
Locked.
เวรกรรมจริงๆ กระหน่ำไป
It's damaged. Gotta keep at it.
โอเค โอ้โหโคตรแรงปืนเลยวะ ยิงโคตรแรงอะ ยังโหด อ้าวสวัสดี
Maybe we can trade this to someone.
เพื่อน เข้ามาทำอะไร เข้ามาทำอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย กระตุกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร กระแทกไปซะ ปาดหน้าเขาให้ ยังไง เอาเฮ้ย งามงาม ไหนดูสิ เยี่ยมเลย มียาแล้วก็มีเจ้าสิ่งนี้พอดีเลย โอเค ผมคิดว่านะ
I really feel like we're a part of something special here.
ผมต้องซื้อที่ นี่ ที่น่าจะเป็นโรงอาหาร เดี๋ยวผมซื้ออันบนดีกว่า ไหนมี quest อะไรอีกอะ รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวทำให้ทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับ
Okay, the work's done and this outpost is ready for use.
เก็บของไป ปึ๊บ ยาวิ่งเก็บไป แล้วก็เดี๋ยวเราต้องคราฟไอ้ที่ ไอ้นี่ด้วยนะ ที่ซ่อมรถ เอามา อันนี้ แล้วก็น้ำมัน น่าจะประมาณนี้ โอเค ได้ยามา ปึ๊บ
Nice.
อีกแล้ว ได้น้ำมา มีแล้วบ้าง โอ้โห ไม่มีครับผม แต่รถคันนี้เก็บของได้เยอะมาก อีกแล้วเหรอ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ซ่อมรถแป๊บ ซอมบี้เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> โคตรเท่ ตอนนี้คนนี้เป็นไงบ้าง โอ้คนนี้เป็นนี่แล้วครับ ฮีโร่เรียบร้อย โอเค เป็นฮีโร่เขาบวกอะไรบ้าง เขาบวก เลือดนะผม 15% ก็ถือว่าใช้ได้
Well, that was loud.
เรียบร้อยนะ
That's a lot of stuff.
เก็บให้หมดครับ อย่าให้เหลือ ปึ๊บ ประมาณนี้ ไปแล้วนะจ๊ะ คนนี้เดี๋ยวเราเอา quest ไปส่งเขาก่อนดีกว่า เอาไปส่งคนนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาระเบิดบ้าน เราเปลี่ยนเป็นคนมาระเบิดบ้านดีกว่า ค่อยๆกำจัดซอมบี้ไปนะผมไปบ้านหลังแดงไป เดี๋ยวเราจะมีการย้ายเมืองเกิดขึ้นนะผมอีกไม่นาน ผมพยายามที่จะ เล่นตอนเช้าบ่อยๆนะผม เพราะว่า เล่นตอนกลางคืนเนี่ยมันเพื่อนๆคงจะมองกันไม่เห็นนะ ผมก็เลยแบบว่าเล่นตอนเช้าค่อนข้างเยอะนะผม เอ้ยเมื่อกี้มันกระตุกอะไรวะ เอ้ย
Thanks.
เรียบร้อยแล้วนะ
Buena suerte, amigo.
ตอนนี้เราก็สามารถเชิญเขาเข้าบ้านได้แล้ว แต่ว่าผมไม่ ไป เดี๋ยวเราต้องไป ระเบิดบ้านแดงตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวแวะไปตรงนี้สักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเอา quest ไปส่ง มา let's go กลับไปทางเดิม มาแวะที่นี่สักหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนตัวนะครับผม เดี๋ยวคนนี้ มีอะไรให้อัพบ้าง ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวนะ เราต้องเก็บอันนี้ไปก่อนแป๊บนึง แล้วก็ปืนที่เราต้องใช้อ่ะผมว่า ปืนเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวให้เขาแบกลูกซองไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวแป๊บ ผมจะเอาคนไหนมาปั่นดี งั้นเดี๋ยวผมโอ้คนนี้อัพได้เรียบร้อย งั้นเอาคนนี้มาปั่นก่อนแล้วกัน มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนก่อน คนนี้เดี๋ยวดึงกระสุนออกมาก่อน แล้วก็เก็บปืนไป เราต้องใช้ปืนนี้นะ ปืนที่เราได้มาจาก ทำ quest มานะผม <laughs> ปืนมันแรงมากจริงนะ ผมยอมรับเลย เดี๋ยวเราไประเบิดบ้านแดงตรง นี้อีกสักหลังหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ไปส่ง quest กัน น่าจะมีของให้เราเก็บอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วง ของใน quest ด้านล่างนะผมไม่ต้องห่วงเลย มาลง ตามมาเลยฮึบไป โล
If it ain't the heat, it's the humidity.
ไหนวะ อย่ากระตุกดิอย่ากระตุกดิ กระตุกอะไรครับเนี่ย
Damn it, locked.
โอ้ย ต้องกระแทกทุกรอบเลย
I'm sorry, are you hurting?
โอเค
Well, have some more.
เรียบร้อย เคลียร์ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม เขาได้ยังวะ นี่ได้ของมา ของบ้าเลย
That's a lot of shit.
เต็มว่ะ โอ้โหเราต้องเปิดที่นี่ เป็นบ้านเรา
Next time I'll just use a fucking bullhorn.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราแท็กเอามันเป็นปั๊มน้ำมันใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมดึงปั๊มน้ำมันนี้ออก อย่ามาเกะกะขอร้อง ขอร้องล่ะ
Guys, we got us a goddamn outpost.
ได้ของมาพึบเลยว่ะ นั่นแน่นั่นแน่ มาเคาะประตู เก็บให้หมดครับ อย่าให้เหลืออู้เหล็ก ก็ดีนะที่ได้เหล็กอุ้ยเก็บไปทำไมเนี่ย มันต้องการทั้งหมด3ถุงป่ะ น่าจะ3ถุงมั้งผมว่า ไม่น่าจะเกินไปมากกว่านั้นนะถ้าเกินไปมากกว่านี้ก็คงไม่ใช่แล้วงั้นเก็บอันนี้ด้วยสักอัน อุ้ย อะไรวะ
New place to put it.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดีนะออกมาทัน ถ้าออกมาไม่ทันจะเป็นไงวะเนี่ย คงเละอยู่ในนั้น เก็บแป๊บนะ แป๊บนะจ๊ะ ปึ๊บ รอก่อนนะ quest นี้กำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้
You'll see me soon.
เก็บให้หมดอย่าให้เหลือครับ ของอันนี้ต้องเก็บไว้อย่างน้อยเราก็ เวลาเราไป map ใหม่เงี้ยเราจะได้เอาไปใช้งานด้วย ของพวกนี้มันจำเป็นมากๆต่อการใช้งาน และการเดินทางของเรา เติมน้ำมันแป๊บ เดินทางได้ โอ้สบายใจ คนนี้น่าจะแบบอันนี้ละ เอ๊ะ เอาเมื่อกี้ผมเห็นหรือมันผิดคนวะเนี่ย ทำไมเขายังไม่เป็นฮีโร่วะ คนนี้เหรอ โอเคไม่เป็นไรช่างมัน งงนะเนี่ยผมงงนะเนี่ย บั๊กปะเนี่ย ไม่รู้ครับช่างมันแล้วกัน ปกติระเบิดบ้านแดงมันต้องขึ้นแล้ว แต่นี่ดูเหมือนไม่ขึ้นเลยนะ ไม่เป็นไรเราใช้ทางนี้ก็แล้วกัน ปกติไม่เคยใช้นะผมทางนี้ มีเต็นท์หาของว่ะ เดี๋ยวเราแวะสักหน่อยดีกว่าผมก็ไม่เคยหานะแถวนี้เผื่อมันมี อะไรดีๆให้ นี่อะ
So you're the law in this town, right? Can you convince them to stop threatening me every time I walk past their house?
หนังสือ ไอ้นี่ก็ถือว่าโอ เคนะ สำหรับคนที่ตามหานะผมว่ามันโอเคเลยที เดียว
Let me help.
ไป มีอะไรเกิดขึ้นมาโอ้โหเฟสฟาดเลยไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวเราไปทางอื่นก่อนขึ้นทางนี้ เขาเรียกว่าทางลัด ที่สร้างขึ้นเอง โอ้ยกระตุกมันกระตุกอะไรไม่รู้ครับผมเดี๋ยวนี้เกมนี้มันกระตุกบ่อยมาก ทั้งที่ผมก็ลื่นดีนะ โอเค ตัดแป๊บ ถึงแล้ว กระแทกเข้าไป จอดแนบเลย ไหนเอา
Hello.
ว่าไงว่าไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Don't let the Zeds get you.
คนไหน คนไหน โอเค
Thank you.
ไม่มีของให้เลยเหรอ
It's nothing.
Be safe.
อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนเรานะ
Hi. See you haven't been eating yet.
โอ้เขามีมอดขายด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรนะครับผม ตอนนี้ทุกอย่างแฮปปี้หมด อารมณ์นี่คือเพิ่มขึ้นมากๆ อันนี้ก็ยังอัปเกรดอยู่นะผมยังไม่เสร็จนะ ก็รอต่อไปครับผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไประเบิดบ้านแดงหลังนี้สักหลังไหม ป่ะ กระสุนน่าจะเพียงพอนะผมต่อการระเบิด สบายๆอยู่แล้ว ป่ะเลโก้ใกล้ๆเลยนะ คงไม่ต้องตัดละมั้ง อย่างนี้ผมอาจจะมีกระตุกบ้างผมไม่รู้เพราะอะไรนะ เดี๋ยวผมก็ไปเช็ค อีกทีผมปกติมันจะไม่กระตุกขนาดนี้
Fucking plague zombies must think they own this town.
โอ้โห แถวนี้มันกี่หลังวะเนี่ย ไม่ยากครับ เข้าหน้าต่าง
I'm sorry, are you hurting? Well, have some more!
โอเคเรียบร้อย โอ้อย่าเพิ่ง มันได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง หลังอุ้ยกระตุกมันกระตุก โอ้มันกระตุกอะไรวะเนี่ย
Once this mag's done, I'm out.
งงเลย รู้สึกว่าจะมีจังนัดเบอร์เดือนป่ะเนี่ย
That's a lot of shit.
โอ้ได้ระเบิดครับผม
Gotta drop something else first.
มีหน้าไม้ด้วย ไปก่อนครับ โอ้ของเต็มว่ะ ของเต็มอ่ะ ที่นี่มันเป็นอะไรวะ เดี๋ยวผมขอวิ่งเปิดก่อน เอาให้ทั่วเลย
No Zeds here now, but there will be.
รู้สึกว่าจะเป็นบ้านปกตินะ ไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็เดี๋ยวของพวกนี้ไว้แล้วกัน
All that work for this?
เศษน็อตว่ะ ผมขอทิ้งกระเป๋าไว้แล้วกัน กระเป๋าผมมีเยอะแล้ว ผมคงคิดว่าผมคงไม่ได้ใช้มันอีก ประมาณนั้น ไม่มีอะไรแล้วครับผม ของเต็มหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวผมกลับไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะผม ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะผม ขอบคุณมากผมที่ติดตามรับชมนะ ก็สนุกมากๆเลยเนาะ เอาไงดี อีกหลังนึงไหมอ่ะแถมให้ทุกคนแล้วกันนะ ระเบิดให้ทั่วเลยกัน <laughs> ปิดประตูไป
Gotta be quieter.
ปิดประตูดิ เฮ้ย เอาระเบิดไป
That's it for my ammo.
แล้วละเอาละกระตุก
Fire in the hole!
โอ้กระตุก กระตุก
Want more of that, do you?
กระตุกอะไรวะเนี่ย แล้วปืนเราก็ไม่มีสูตรแล้วด้วย แย่ละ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  ออกออกออกปิดปิดปิดประตู แย่แย่แย่ของจริงแย่ของจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> แย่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 ข้างหลังข้างหลังไม่ได้ข้างหลังไปไม่ได้ ไปข้างหน้าต้องไปข้างหน้า กระตุกหนักมาก ไอ้นั่นมันมาครับผมไอ้ตัวนั้นมันมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไงดีวะออกทางไหนดีวะเนี่ยออกทางนี้แล้วกัน ขวาไปแล้วกันอุ้ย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 รถติดรถติด แย่ละแย่ละ แย่แน่แย่แน่ออกให้ได้ออกให้ได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคได้ไหมได้ไหมออกทางนี้แล้วกัน เออได้อยู่ได้อยู่ ระวังระวังเอ้ยเอ้ยมันเกือบระเบิดใส่ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โหรถดิฟเกิน รถดิฟเกิน กระตุกหนักมากเลย ไม่เป็นไรครับผม <laughs> กลับก่อนแล้วกันรู้สึกว่าของไม่พอในการรับมือกับพวกซอมบี้พวกนี้นะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมแล้วพบกันใหม่นะเดี๋ยวผมไปแก้ระบบไอ้พวกที่มันกระตุกกระตุกด้วยนะ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย